สวัสดีครับทุกคนผมJenoXLKครับแล้วก็กลับมากับ Fisherman's Bait 2 นะครับผมไปลุยกันเลยนะก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะด่านประเทศอียิปต์นะครับผมได้ตกแบบปลารูปร่างประหลาดนะแล้วก็ผมไม่เคยเห็นแบบทะเลทรายของอียิปต์โดนน้ำท่วมอ่ะนะโอเคมา EP นี้เรามาลุยกันต่อเลยนะครับ
World Monster Fishing.
กับประเทศสุดท้ายนะประเทศจีนนะ China นะผมก็และก็เรื่องเกี่ยวกับเสียงไมค์นะผมไปปรับนะก็คือแบบลดเสียงจากไมค์ลงนะโดยการแบบกดปุ่ม1ทีอ่ะก็คือกดปุ่มลดเสียงตรงไมค์นะฮะโอเคไหนมาดูภารกิจนะประเทศจีนตก monster หาตก monster และไม่บอกน้ำหนักด้วย ต้องตกตัวชื่อว่ารองหยุยรองหยุยหลงหลงหลงหยุย <laughs> หลงหยุยผมเรียกมันอย่างนี้แล้วกันนะง่ายๆดีนะไหนมาดูเหยื่อเดิมเลยนะ spinner bait ไหนดูซิโอ้เนี่ยกำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองจีนยังโดนน้ำท่วมได้เลยปล่อยให้จม ดึงมาโอ้โหนี่ผมว่าไอเนี่ยใช่โอ้ดูตัวมันใหญ่มากอันนี้เป็นภารกิจไอ้นี่แน่เลยโอ้โหโอ้ผมไม่รู้ว่ามันต้องการน้ำหนักเท่าไหร่มันบอกแค่ว่าต้อง monster ต้องเป็น size monster
No, line break.
ไม่ได้ว่ะไหนดูไม่มีแล้วโอ้โหเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอาดึงขึ้นมาดิโอเคตกตรงปลายและดูเหมือน mission นี้จะเป็น mission ที่แบบตกปลาตัวเดียวใหญ่สุดนะนับแค่ตัวเดียวอู้ตัวอะไรเนี่ยมาไหนดูสิ
Byakko fish.
Byakko fish
4 pound 9 ounce.
โอ้เป็นปลาลายเสือนะ
Not game fish.
เสือลายเสือดำหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เสือมันมีลายสีดำแหมประเทศจีนน่าสนใจมากเลยหมุนหมุนหมุนตกปลาตัวเดียวให้ได้น้ำหนักเกินกำหนดแต่ครั้งเนี่ยมันไม่ได้กำหนดมันแค่บอกว่า monster นะต้องเป็น size monster นะเอ้ยโอ้มันว่ายหนีไปเอางี้ผมลองตกไกลแล้ววู้ดูซิโอ้และเพลงประกอบฉากตอนล่อปลานี่เจ๋งมากเลยแบบเบาๆอู้
Good.
ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่เป็นไรโอ้ ปลาตัวนี้มันก็ อุ้ย มันก็ก้าวร้าวเหมือนกันนะเนี่ยดูไอ้
No, line break.
โอ้โห ด่านเนี่ยหินแน่นอน อู้ มาละ
Fish on.
ไอ้นี่อีกแล้วใช่ตัวที่หลุดปะ เดี๋ยวค่อยๆ อย่าโดดได้ไหมพี่ เอา
No, line break.
my god ปลามันก้าวร้าวอ่ะ มากๆเลยอู้มาแล้ว
Hit.
ไอ้ดิตัวนี้ ดึงเข้ามาเลย นั่นแหละ บางทีมันต้องเสี่ยง
Chucklefish. 5 pound, 4 ounce.
เนี่ยดูดิ 5 ปอนด์แต่กระชาก สายแบบ
Not game fish.
กระชากสายซะรุนแรงเลย โอเค อู้ ทัน อู้หูนี่มาละ ระวัง ระวังเด้อ อู้หู ดึงเข้ามาเลย เยี่ยม โอเค เท่าไหร่ โอ้โห
928 pounds.
900 ปอนด์นะ
Average.
โอ้โห900 ปอนด์ average 900 ปอนด์ยัง average นะ และ monster ต้องเท่าไหร่วะเนี่ย
Fish on.
โอ้ไม่ตัวละ โอ้ย โว้ว อย่าเด้อ อย่ากระโดด โอ้โห ใจเย็น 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 โอ้โห เอ้ย อย่า โอ๊ย อู มันพยายามเล่นทีเผลออะดู นั่นไง เห็น ปะ
Line break.
แม่งกวน ผมไม่อยากพูดคำหยาบอะเอาจริง <laughs> กวนบาทาเหลือเกิน โหแล้วดูน้ำลึกขนาดไหน ก็คิดดูดิ กำแพงเมืองจีนโดนน้ำท่วมอะ
Hit.
อู้ ปลาตัวใหม่ อันนี้เป็นแบสนะ เป็นปลากระพงชนิดหนึ่งหรือเปล่า แต่โอ้เฮ้ยทำไมปลาทุกตัวในประเทศจีนมันก้าวร้าวหมดเลยวะเนี่ย ดึงโอเค โหนี่คือดึงสายอย่างตึงเลย
Kudong bass, 4 pound 1 ounce.
4 ปอนด์ เนี่ย4 ปอนด์
Not game fish.
ดึงสายซะโอ้โห กุมขมับเลยข้าพเจ้าเอ๋ย มา
Hit!
เสี่ยงไหมเสี่ยงเลยดีกว่านั่นแหละดึงเข้ามาเลย โอ้โห 1,000 ปอนด์แล้วเนี่ย
Rong Yui, 1,055 pounds.
1,055ได้อะไร
Large.
ยัง large โอ้โห monster ต้องเท่าไหร่เนี่ย1,055ยังแค่ large เอง
Good.
โอ้ไม่โต อย่าเล่นทีเผลออย่าให้มันเล่นทีเผลอเรา ว่าย้อนสายมาย้อนสายมาเลย ย้อนมาย้อนมาย้อนมาโอ้
Oh, line break.
ย โอ้เนี่ยดูดิคือมันว่ายย้อนมาแล้วมันหัก แล้วมันหักมุมทีหลัง และหักตอนไหนไม่หักหักตอนแบบ จะถึงฝั่งอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ผมเครียดเลยด่านเนี่ยเครียดเลย
Ducklefish,
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
6 pound 15 ounce.
6.99
Not game fish.
ไม่ต้องรอเงาปลาหรอก ตอนเนี้ยผมขอไม่รอเงาปลาผมจะตกแบบว่าเอาปลาหายไปแล้ว โยนปุ๊บว่ายหนีเลยไม่เป็นไร
Nope.
เอ้ย เนี่ย มันว่ายมาแล้วมัน เห็นผมปุ๊บมันหนีไปเลย
Fish on.
โอ้มาละ ระวังอย่าให้มันเล่นทีเผลอ ไม่ใช่ว่าแบบให้มันไม่ให้ว่ามันว่ายย้อนสายมาปุ๊บอยู่ดีๆมันหักหลบเราอะ อะไรโอ้ 1,146
Rong Yui, 1,146 pounds.
อะไรเอ่ย
Huge.
huge โอเคผมว่าประมาณเท่าไหร่ 1,200 หรือ 1,300 นี่แหละน่าจะ monster แล้วถ้า 1,100 ยังแค่ huge นี่โอ้โหผมไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกแล้ว นึกไม่ออกแล้วว่า monster ต้องเท่าไหร่เฮ้ย เดี๋ยวทำไมตัวสีฟ้าตัวนี้ อู้ ดึงเข้ามาเลยโอเคได้ตัวสีฟ้าแล้ว น่าสนใจทำไมมีตัวสีเหลืองและตัวสีฟ้าด้วยอ่ะ โอ้โห monster เหอะขอร้อง
Rong Yui, 1,459 pounds.
1,400
Monster!
yes วู้ เรียบร้อยนะโอ้โห ตัวสีฟ้าผ่านเลยนะ yes
Today's result.
โอ้จบแล้วนะแหมครั้งนี้จบเร็วกว่าที่ผมคิดเยอะเลยไม่น่าเชื่อเลยนะ อันนี้ได้16ปอนด์หลงหยุยนะ4ตัวรวมกันได้ 4,500 อู้จบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราทำอะไรอ่ะ เราเอาหัวไปส่องในปากหลงหยุยอ่ะ โอเค โอเคนะผมก็จบแล้วนะผมสำหรับโหมด World Monster Fishing นะผมของเกม Fisherman Bait 2 นะครับผมก็นะเราเล่นครบทั้ง 7 ประเทศนะผมก็เกมนี้ถือว่าสนุกนะ แต่บอกเลยฮะโหมดยังไม่หมดนะ เพราะว่าอะไรผมกด X ออกมาก่อนนะ
Fisherman's Bait 2.
เราจบแล้วนะผมกับ World Monster Fishing นะผมก็คือเป็นด่านที่เราไปตกปลาจากทั่วโลกฮะเรามาดูที่ Live Well นะ มาดูกันว่ามีปลาตัวไหนมั่ง ซึ่งนี่นะคือปลาทั้งหมดที่เราจับมาและดูเหมือนว่าผมจะลืมจับตัวหนึ่งนะคือไอปลาด้านบนเนี่ยมันเป็นปลาในที่เราไปตกได้คือเป็นปลามาตรฐานของเกมเนี่ยแต่ไอปลารอบโลกอ่ะมันจะอยู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 6แถวนี้นะไหนดูหลงอยู่เราดิ
Monster.
Monster 1459นะนี่คือปลาทุกตัวและดูเหมือนว่าผมน่าจะลืมตกปลาตัวหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะเนี่ยเพราะว่าปลาในอเมริกามีอะไรมั่งมีปลารักชาติอะ Patriot Bass มี Turquoise ปลาช่อนสีเขียวแล้วก็ Peace Perch มีอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้จับเอางี้นะ
Fisherman's Bait 2.
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกม Fisherman Bait 2 ใน EP นี้นะผมเราได้เอาชนะโหมด World Monster Fishing สำเร็จแล้วนะผมได้เล่นครบทั้ง 7 ประเทศนะแล้วก็ EP ต่อไปผมอาจจะมาเล่นโหมดอื่นนะอย่างเช่นไอโหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ยอันเนี้ยน่าสนเหมือนกันนะก็คือเป็นแบบการแข่งขันชิงเหรียญนะซึ่งเราจะมาเล่นใน EP หน้านะผมโอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย